สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้มุกอยู่ที่ไครเมียนะคะรัสแลนด์นะคะ หรือว่าทางตอนใต้ของรัสเซียนะคะ ที่นี่นะคะ ก็ เป็นประเทศที่ยังใหม่ เออยังเป็นเขตที่ใหม่อยู่นะคะ ก็คือตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ติดทะเลนะคะ ติดริมทะเลนะคะ ก็จะมี ทั้งหมดออไครเมียนะคะ ก็จะมีเยลตาฟอรัสหลายๆที่นะคะ แล้วก็เซวาสโตโปลซิมฟิโรโปลนะคะ แต่สำหรับที่ติดทะเลดังๆก็จะมียอตานะคะ แล้วก็เซวาสโตโปลนะคะ และฟอรอสนะคะ ก็ทีมทางนี้ค่ะ ก็มุกก็จะอยู่ตรงทะเลดำนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี่เป็น ตุรกีนะคะ แล้วก็เป็นประเทศต่างๆนะคะ รอบๆนะคะ แล้วก็เป็นยุโรปอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วมุกก็จะพามาดูนะคะ อ่าสำหรับคนที่ชอบกินอาหารป่านะคะ คนที่อยู่ไครเมียหรือว่าอยู่รัสเซียนะคะ ลองหาซื้อตัวนี้ทานดูนะคะ นะคะ เป็น เจ้าหมูกระป๋องนะคะ ที่นี่เขาจะมีกระป๋องทุกอย่างนะคะ หมูกระป๋องนะคะ เป็นอาหารป่านะคะ จะเป็นหมูกระป๋อง จะเป็นเอ่อ เป็ดแมนดารินกระป๋องนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อหมีกระป๋อง เป็นเนื้อ เนื้อเม่น เนื้อกวาง เนื้อสารพัดเนื้อที่มาจากป่านะคะ แต่มุกเนี่ย เป็นคนที่ชอบกินเนื้อหมูป่ามากนะคะ แต่ว่าของบ้านเรามันจะมีหนังเหนียวๆนุ่มๆเนาะ แล้วก็เอาไปคั่วนะ คั่วพริกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คั่วพริกผัดคั่วพริกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะอร่อยมากนะคะ แต่ก็ลองซื้อของตัวนี้มาทานดูนะคะ ว่าที่นี่มันจะเป็นรสชาติแบบไหนประมาณไหนนะคะ เออเขาเขาอัดใส่กระป๋องไว้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีหนังหรือเปล่านะคะ ไงเพื่อนๆก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวมุกพาดู texture นะคะ ตัวนี้ไม่แพงนะ สองร้อยกว่านะคะ รูเบิลนะคะ แล้วก็ดูวันเดือนปีที่ผลิตด้วย วันที่หนึ่งเดือนสองปีสองพันยี่สิบเอ็ด เอาหมดอายุแล้วหรือเปล่า เพราะยังไม่หมดอายุนะ โอ้ตายแล้ว อ่ะ เอา แต่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็น texture ประมาณไหน นี่นะคะ เป็นเนื้อประมาณนี้ นี่นะคะ อ๋อ ก็ตักขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะคล้ายปลากระป๋องนะคะ อ่ะ เดี๋ยวชิมหน่อยนึงนะ ว่าเป็นยังไง อืม อืม อร่อยนะ อืม ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อยนะ ดูรูปลักษณ์ไม่ค่อยน่ากินนะคะ เนื้อมันเหนียวเหนียวดุมดุมนุ่มๆนะ แล้วก็เหมือนว่าอูมามิใส่มาเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง อืม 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 เลิศอ่ะ โอเค ให้คะแนนหน่อย เจ้าหมูกระป๋อง เจ้าหมูกระป๋องตัวนี้ให้คะแนนนะคะ ให้คะแนนอยู่ที่ แปดคะแนนนะคะ ความรสชาติความอร่อยนะคะ แล้วก็ texture เนื้อสัมผัสนะคะ โอเค เดี๋ยวมุกอาจจะเอาไปยำต่อนะคะ เพราะว่าจะไม่ชอบกินแบบนี้มันจะเลี่ยนนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองหาซื้อทานดูนะคะ น่าจะมีทั่วรัสเซียแน่นอน รบกวนดูวันเดือนปีด้วยนะคะ ที่ผลิต inspire or expire นะคะ วันที่ผลิตและวันหมดอายุนะคะ โอเค มีทุกอย่างนะคะ เนื้อกวาง เนื้อเก้ง เนื้อแกะ เนื้อเป็ดแมนดารินนะคะ เนื้อหมีนะคะ เนื้อเม่น เนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีสารพัดเนื้อเลยนะคะ ยังไงก็ลองหาซื้อทานดูกันนะคะ สำหรับเนื้อกระป๋องนะคะ อาหารป่านะคะ เสียดายอย่างเดียวไม่มีหนังเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ